สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ พวกเราสองคนในรายการสายเลิฟสายมูนะครับ
สายเลิฟสายมูครับ
ผมคมชัยแฮกครับ
ผมเล้งครับ
และแน่นอนนะครับ เมื่อเจอเราสองคนแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับที่ชอบในเรื่องของมูเตลู
ใช่ครับ
ก็จะต้องดูรายการของเรา
ที่สุดครับ
เล้งมีความเชื่อเรื่องพวกนี้ไหมครับ
โอ้โฮ บอกเลยว่าผมเป็นสายมูตัวจริงเลยนะครับ แบบจะทำอะไรทุกพื้นที่ หรือว่าการเคลื่อนไหวต่าง ๆ ก็ต้องมูเตลูมาก่อนเลยครับ <chuckles>
แน่นอนนะครับ และวันนี้นะครับเราอยู่กันที่คุ้มณหน้าทองของอาจารย์สุบินนะครับ
ครับผม
ถ้าพูดถึงคุ้มณหน้าทองเนี่ยหลายคนก็ต้องเคยได้ยินชื่ออาจารย์สุบินกันมาแล้ว
โอ้โฮ นับเป็นว่าชื่อเสียงเลื่องลือมากของเมืองไทยเลยนะครับคุ้ม
ใช่แล้วครับ
ณหน้าทองของเรา
อ่าแล้วทีนี้เล้งเชื่อเรื่องนี้ไหมครับ
อืม
เรื่องการลงนะ
ผมเชื่อครับ แบบเชื่อแบบเชื่อมาก ๆ เลยครับ จึงต้องมาไง จึงต้องมาให้เห็นกับตาวันนี้
เออ เออ แล้วการลงนะหน้าทองเนี่ยมันช่วยอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อ ก็เหมือนแบบว่าสำหรับความเชื่อสำหรับสายมูเตลูนะครับ การลงหน้าทองส่งเสริมด้านเมตตามหานิยม
อืม
เสริมอำนาจบารมี หรือให้ราศีจับ ราศีออราแบบปัง ๆ ๆ ครับ
โอ้โฮ นะครับ ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยครับ
<chuckles>
ใครต้องการที่จะให้ตัวเองเนี่ยครับมีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง
ครับผม
เวลาไปพูดคุยงานเหมือนกับผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตา
ครับผม
ก็ต้องที่นี่เลยนะครับคุ้มณหน้าทองมาลงณหน้าทองกันที่นี่
ใช่ครับ
ถ้าเราพูดอย่างนี้เนี่ยหลายคนคงอยากจะเจออาจารย์สุบินกันแล้ว
ตื่นเต้น ผม ผมแหละก็อยากเจอเหมือนกันครับ
เคยเจอยัง
ยังเลยครับ <chuckles>
ยังไม่เคยเจอ งั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากันครับ เราไปพบกับอาจารย์สุบินกันเลยครับครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับอาจารย์สุบินแล้วนะครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับอาจารย์สุบินคร
สวัสดีคร
ครับ สวัสัดี
บ
ับ
ครับผม
โอ้โห ไม่เจออาจารย์นานเลย
ไม่ได้เจอนานละ
เพราะปกติเนี่ยนะครับชายแฮกเนี่ยเวลาจะทำอะไรสำคัญสำคัญแต่ละอย่างเนี่ยก็ต้องมาหาอาจารย์สุบินก่อนเลย
ครับผม
ให้อาจารย์สุบินช่วยลงนะหน้าทองให้
<laughs> ครับ
เล้งเป็นไงบ้างเจออาจารย์สุบิน
ตื่นเต้นมากเลยครับ นับว่าเป็น ผมก็อยากที่จะเข้ามาแบบบูชาหรือว่ามาอยากมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์นานแล้วครับ ที่เพิ่งมีโอกาสได้มา นับว่ายินดีมากเลยครับอุ๊ย
ครับผม
เออนะครับ และอาจารย์สุบินเนี่ยครับถ้าพูดถึงคุ้มหน้าหน้าทองในเรื่องของการลงนะนะครับ จริงๆแล้วก่อนอื่นเนี่ยเราอยากรู้ว่าที่เนี่ยอยู่ที่ไหนยังไงบ้าง อยากให้อาจารย์บอกนิดนึงเผื่อหลายคนดูเทปนี้แล้วแล้วก็อยากจะมาหาอาจารย์
ครับ
ก็ที่นี่นี่ก็ อ่าเป็น มูลนิธิสุบินนิมิต หรือว่าเขาเรียกว่าลานเทวา
อื
เนาะ แต่ว่าที่เมื่อกี้พูดว่าคุ้มหน้าหน้าทองเนี่ย
ม
ครับ
ก็เป็น อ่าอยู่ข้างในแต่ก่อนเราจะอยู่ ก็ห่างจากนี้ไปไม่ อ่ากี่เมตรละ แต่เนี้ยที่เนี้ยเราสร้างเป็นมูลนิธิเป็นลานเทวาไว้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วย
อื ม อื ม
แล้วก็จะเป็นที่พักผ่อน อ่าหย่อนใจกับลูกศิษย์ด้วย
ครับ
แล้วลูกศิษย์ที่มาหาอาจารย์ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะมาในเรื่องของมาทำอะไรยังไงบ้างครับที่เนี่ย
ก็มีการลงหน้าหน้าทองก็มีสักบ้างก็มีอาบน้ำมนต์ด้วย
อืม
อืม พอได้ยินคำว่าลงหน้าหน้าทองเนี่ย
ใช่ครับ
เล็กเคยได้ยินไหม
ได้ยินครับ
มีความรู้สึกไงถ้าพูดถึงคำว่าลงหน้าหน้าทองก่อน
หน้าหน้าทองผมคิดว่าน่าจะเป็นสายมูเตลูครับเพราะผมเห็นพี่ๆในวงการบันเทิงแบบเห็นบอกว่ามาทำกันเยอะมากวันนี้ผมก็เลยอยากมา
เออ
อืม
อ่าแล้วคือแบบหน้าหน้าทองนี่ครับถ้าแบบเราลงแล้วเราแบบต้องรักษายังไงแล้วมีข้อห้ามไหมถ้าเราทำแล้วอะไรประมาณนี้ครับ
อ่าหน้าหน้าทองก็ลงเนี่ยก็คือของอาจารย์เนาะคือแต่ละสำนักจะไม่เหมือนกันว่าข้อห้ามเนี่ยของอาจารย์ก็คือห้ามด่าพ่อล้อแม่ลบหลู่ครูบาอาจารย์แล้วก็อยู่ในศีลห้าแล้ว
ครับ ครับ
อืม
ก็ถมน้ำลายลงโถส้วมเนี่ยไม่ได้
อ
อ๋อ
อย่างนี้
ืม
อ่า
ทำไมอะครับ
เพราะว่ามันจะก็เรียกว่าของมันจะหลุดนะเหมือนของจะหลุดอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นทำในสิ่งที่เป็นมงคลนะครับ
อ่าทำสิ่งที่เป็นมงคล
ทีนี้ อาจารย์การลงนะเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีลงกันหลายแบบมากทีเนี้ยบางคนลงมือมั่งลงหน้าทีนี้การลงหน้าหน้าทองจริงๆเนี่ยเราต้องลงยังไงหรือลงที่ไหนหรือลงกี่จุดมีกี่แบบครับอาจารย์
ลงหน้าหน้าทองนี่ก็ อย่างที่เคยได้ศึกษามาเนาะอย่างก็จะมีสามแผ่น
ครับ ครับ
เก้าแผ่นแล้วก็ ร้อยแปดแผ่น
อ๋อื
อ ม
สามแผ่นนี่ก็จะเป็นพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ
ครับ
ก็คุ้มครองแต่เก้าแผ่นเนี่ยจะลงฝ่ามือด้วย ก็เกี่ยวกับพวก เก็บเงินนะเก็บเงินเก็บทองอะไรแล้วก็
ครับ อ๋อ
ลงตรงหน้าผากตรงคางตรงอะไรนี่อีกก็จะเขาเรียกว่าเสริมสิริมงคลหรือเสริมดวงอย่างนี้แต่ถ้าเป็นร้อยแปดเนี่ยจะเป็นครอบจักรวาลได้ทั้งเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์แล้วก็
ครับ ครับ
ธุรกิจการงานเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อย่างนี้
อ
อ่า
ื
นะ
ม
คือผมว่าผมต้องได้ลงมือนั่นแหละเก็บเงินไม่อยู่เลยใช้เงินเปลืองมาก
จริงเหรอ เก็บเงินได้ เพราะว่าปกติเนี่ยตัวพี่ชายเองก็เคยมาลงหน้าหน้าทองกับกับอาจารย์สุบินนะครับแล้วก็ทุกครั้งหรือไม่ก็ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะประสบความสำเร็จตลอดก็กลายเป็นที่รู้จักนะครับจริงๆแล้วบอกว่าเอ่อที่นี่นะครับบอกว่ามูลนิธิสุบิน
<laughs> ใช่ครับ ครับผม
มูลนิธิสุบินนิมิต
สุบินนิมิตนะครับใครที่สนใจก็มาหาอาจารย์ได้นะครับ ปกติเนี่ยนอกจากคนไทยแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์ก็มีลูกศิษย์จากต่างประเทศ จากที่ไหนบ้างครับอาจารย์
ก็ มีก็ในโซนเอเชียนี่ก็
ครับ
มีเกือบเกือบทั่วนะ
ฮะ
อืม
ถ้าพูดถึงก็ว่า เวียดนามไต้หวันสิงคโปร์มาเล แล้วก็จีนอะไรอย่างเงี้ยก็มี
ครับ
อืม ถ้าพูดถึงเรามองความรู้สึกว่าของเราเนี่ยจุดเด่นนะครับแบบว่าที่หลายคนต้องต้องมาที่นี่แล้วทุกคนว่ามีความรู้สึกว่าถ้าลงหน้าหน้าทองเนี่ยต้องอาจารย์สุบิน
เอ่อก็คือมาลงหน้าหน้าทอง ด้วยแล้วก็มี การจุดเทียนด้วยที่อาจารย์
อืม จุดเทียนมันช่วยยังไงครับอาจารย์
จุดเทียนเนี่ยมันเป็นศาสตร์ทางเหนือทางล้านนาเนาะเป็นเขียน
ครับ
พระคาถาอยู่ในกระดาษสา แล้วก็เอามาม้วนแล้วก็ใส่ชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็เอาใส่ในเทียนทำเป็นไส้เทียนก่อน
ครับ
แล้วก็ม้วนเป็นเทียนแล้วก็เอามา จุดเพื่อ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตารับโชคหรือว่าเป็นเทียนเมตตาหรือว่าเทียนแม้กระทั่ง
ครับ
การสอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สอบเลื่อนขั้นหรือว่าสอบนักเรียนทั่วไปเนี่ยทางทางล้านนาเขาจะมีความเชื่อแบบนี้ว่าจุดเทียนแล้วก็เหมือนเสริมกำลังใจอะนะเสริมกำลังใจ
ครับ อาจารย์ครับแล้วการบนกับการขอเนี่ย
ถ้าบนเนี่ย บางทีอาจารย์ก็เคยแนะนำอยู่ว่าไม่ต้องบนเราไปไปพูดเอออย่าพูดไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว
อืม
ว่าให้ประสบความสำเร็จ ทางนู้นทางนี้นะ
ครับ
แล้วก็ ผลสำเร็จตามมาแล้วก็เนี่ยเราค่อยมามาไหว้ตามที่เราขอเนี่ยแล้วเราก็ค่อยเราอยากจะได้อะไรก็ซื้อไปฝากไปบนไว้ไปที่ไปเหมือนแก้บนนั่นแหละแต่ว่านี่เราขอเราไม่ได้บนไว้
อ่าครับ
ครับ
อืมพี่ชายครับผมมีข้อสงสัยครับ
ครับ
ครับอาจารย์ครับเดี๋ยวผมขอถามอาจารย์นะครับแบบ
ครับ
การลงหน้าหน้าทองนี่มีที่มาที่ไปอย่างไงบ้างครับ
ก็ลงหน้าหน้าทองเนี่ยก็คือ เป็นอของจานนี่จะเป็นสายทางล้านนาเนาะ
ครับ
ครับ
เป็นสายล้านนาได้ร่ำเรียนจากครูบาอาจารย์มานี่แหละ
ครับผม อ่า
ก็มันคือแบบว่ามันหน้าหน้าทองเนี่ยมีเป็นเป็นร้อยปีละมาละ
อืม
อ่าครับ
อ่า ศาสตร์นี้นะ
โอ้โห แล้วทีนี้แบบผมได้ยินมาว่านาหน้าทองนี่มันเสริมช่วงความเมตตาการเมตตามหานิยมใช่ไหมครับแล้วก็ พวกราศีเสริมราศีเสริมสง่าเนี่ยแต่ถ้าแบบเราอยากมีความปังด้านความรักหรืออยากให้คนมาเมตตาเราอยากให้คนรักเรามากๆอ่ะอยากให้ชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยมันสามารถช่วยได้ไหมครับ
อ่าก็อันนี้ก็ อ่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าลงหน้าหน้าทองเนี่ยมันได้ครอบจักรวาลละร้อยแปดเนี่ย
ครับ
ได้ทั้งนี่แหละเสริมความรักหรือว่า
ครับ
ครับ
ชื่อเสียงแล้วก็ไม่ว่าเราจะทำกิจการงานอะไรเนี่ย
อ่า
ครับ
อ่าครับก็แบบ ต้นตำรับนาหน้าทองเนาะเราก็จะเห็นได้ว่าอาจารย์สุบินถือว่าขึ้นชื่อมากๆแล้วทีนี้แบบถ้ามีบุคคลใดหรือว่าคนใดคนหนึ่งแบบไปลงหลายสำนักนี่แบบไปสำนักเช่นมาสำนักหน้านาหน้าทองที่ของกับอาจารย์แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ไปทำที่สำนักอื่นมันมีความ
อ่า
ผลยังไงบ้างเนาะ
ผิดมันมีหรือว่ามันมีผลอะไรบ้างครับ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้จำกัดเนาะก็คือ
ครับ
อม
อ่าเราลงหน้าหน้าทองก็ต้องมีใจศรัทธาก่อนก่อน
อ๋อครับ
อืม
อื่นก็คือศรัทธาแล้วก็ เราจะลงที่สำนักอาจารย์ก็ได้หรือจะไปที่สำนักที่ไหนก็เนี่ยก็คือเราศรัทธาที่ไหนเนี่ยเราไปลงสมมุติลงที่
ครับ
อ๋อ
นี่ละแล้วจะไปลงที่นี่เพิ่มอีก
ครับ
อย่างเงี้ยก็ได้อยู่
เพื่อแล้วแต่ความสบายใจ
แล้วแต่ความสบายใจด้วย
สสะดวกใจใช่ครับ
สะดวกใจอย่างนี้
อาจารย์ครับทีนี้อยากถามนิดนึงว่าความถี่เนี่ยเหมือนบอกเหมือนเคยลงแล้วอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้แล้วฉันต้องมาลงบ่อยๆดวงฉันจะได้
อ่า
เออมัน
ปังๆไวๆขึ้นเนี่ย
อันนี้มันอยู่
อ่า
มันขึ้น
ที่
มันเกี่ยวกันไหม
เกี่ยวกันอยู่ที่ว่า ตัวตัวเราเองมากกว่า
ครับ
จิตใจเราศรัทธาแล้วก็ทีนี้เนี่ย
อืม
ตั้งปณิธานด้วย
ครับ
ครับ
สมมุติว่าพี่ชายตั้งปณิธานว่าจะมาลงปีละครั้งหรือว่าหกเดือนครั้ง
อ้าว
อ๋อ
หรืออ่ะสามเดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
หรือว่าก็จะไปทำกิจการอะไรก็ต้องไปเสริมก่อนแล้วค่อยไปทำอย่าง
ครับ
อ่า
นี้
อ่
ใช่เพ
ก็ได้
า
ราะว่าอย่างตัวพี่ชายแฮกเองเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอก
อ่า
ก่อนไปถ่ายทำภาพยนตร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มาหาอาจารย์แล้ว
ครับ
อ่า
ก็มาลงณหน้าทองกับอาจารย์คือเหมือนที่อาจารย์บอกตะกี้เลยคือถ้าเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราจะไปทำงานการใดเพื่อเสริมสร้างบารมีและสร้างความมั่นใจก็สามารถเข้ามาได้
ครับ อ่า
เข้ามาได้
อยู่ที่ปณิธานของตัวเราเอง
อยู่ที่แบบจิตศรัทธาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ปณิธานแล้วก็มีความศรัทธาแล้วก็
ครับ
อืม
ความเชื่อมั่นด้วย
ครับ
แต่ว่าเราเชื่อแล้วหมายถึงว่าเหมือนเรามูแล้วอ่ะแต่ละเราก็ต้องลงมือทำด้วย
ครับ
อ่
อีก
อืม
ถึงจะสำเร็จอย่างเงี้ย
า
นะครับ
อาจารย์ครับแบบอาจารย์มีลูกศิษย์คนไหนที่แบบว่ามาขอหรือว่าเคสที่เป็นดารานักแสดงแบบผู้มีบุคคลที่มีชื่อเสียงแบบมาขอหรือว่ามามูเตลูกับอาจารย์แล้วคือได้ ประสบผลสำเร็จบ้างครับ
ก็มีมีหลายๆท่านเนาะ
ครับ
คือทั้ง ดารานักแสดงหรือแม้กระทั่งกับบุคคลทั่วไปเนาะ
ครับ
อืม
ก็ลงแล้วก็มีประสบความสำเร็จอย่างเงี้ย
ฮะ
ก็หลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้าน
ครับ
ความรักหรือการงานการเงินหรือธุรกิจที่เราเขาตั้งจิตไว้ตั้งใจไว้อย่างเงี้ย
ครับ นะครับก็อย่างที่เราเห็นนะครับก็สามารถติดตามได้เออคนเอ๊ะมีดาราคนไหนบ้างอะไรยังไงก็แอบเข้าไปส่องใน
ก็ต้องติดตาม
ได้ครับ
เพจเออไปติดตามในเพจ
ส่องในเพจบ้าง
นะครับเราก็จะรู้เลยว่าโอ้โหดาราท่านนี้แต่อย่างที่บอกนะครับว่า หลายช่องจริงๆแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง เอ่อนักแสดงฝ่ายชายฝ่ายหญิงหรือจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่นี่ก็มาหาอาจารย์แม้กระทั่งพี่ชายแฮกเองก็ตามพูดถึงอย่างนี้แล้วอยากลงใช่ไหม
อืม ครับ อยากลงมากๆเลยครับ
อืม
โอเคเดี๋ยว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 ช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันเดี๋ยวมาดูน้องเล้ง อ่ะลงณหน้าทองกับอาจารย์สุบินกันนะครับ
<laughs> ครับผม
ร้อยแปดมกระหลีกยันทุสมดังคำมัคคมาธนาทุกอย่างทุกประการนั้นจะมีแต่นิจยะตัววังจยะมังคลังจยะโสติงวันทุเตโตโยติตังติเบคงธรรมังทุสังกังเยคงคงทุกขโลยุสะกโลสามะกโลติเจมเกิดเป็นธรรมะนิกโลทิพิโตชยะมังคลัง สัพเพพุทธาปราปทาปโตชยะมังคลังนะ มะหิสุตัง สุนะทังนะมะ อะอุสาเสตุติโตตปะโกวิสุทายิ สีเสปฏิโตมรุพุทโธธรรมโมธรรมโนจเนสังโฆอิเมปัญจมหาเถระนาราติลากามะสิทธิเอจังโตนิพันตุเมโอนะโมภะวะโตสิทธิราชาเตจาราติตาสมตติคนตลายธรรมาเนมาองค์นเยปะละมาสมปาลาปฏิปันเวคนตลายติดโอมะไรอะไรอุไรสัพพะเมตตาหันตยังจักขุอะไรสัพเพพุทธาปะระปะตาปฏิกาวิโรมิทังกโลมหายโสสะนังกโลทิปังกโลภาคุสันโธโกนากะมโนรสังกะโหสิริสัมปโนโสภิโตนิปิภโวกุมาลคัสโปเทโลมเหยโกสยังมะใจเมจะมหาเถระนาราติลากามมาติติอิจังโตติภวันตุเมนะโมเมสาภพุทธนังสมติสาวรังตนังกโลมหาวิโรมิทังกโล มหายโสสะนังกโลทิปังกโลอากุสันโธโกนากะมาโนรสังกะโหสิริสัมลาคังวุธาปสะปโสสิทธิอิจังโตสิทธิภวันตุเมสัพเพพุทธาภราปตาโตชยะมังคลังเอเตนะสัจจวเชนะหุนตุเตชยะมังคลังนะรับจิตขิมใจผู้ใจพูดบนปนให้ทองลงในเขมรยาไองงทรงสุภาพุทธธรรมโมธรรมังรัสาสังโฆสังฆาสาพุทโธพุทธังอรหังธรรมโมธรรมังอรหังสังโฆสังฆังอรหังเนปานะปัจจโยโหตุโนจังตะโตสุตริตะภาสัญโยโพธิสัตโตมาตโตวิเลพุทโธร้องธรรมโมธรรมังสังโฆกังวินาสันตุเตชยะมังคลังนะนำจิตขิมใจใจพุทธพันปนให้ทองลงในยาไองงทรงสุภาเมตตามหารวยเมตตา โมกรุณาธิคุณ
ครับและตอนนี้นะครับเราสองคนก็ลงนะหน้าทองกับอาจารย์สุบินเรียบร้อยแล้วนะครับเล้งรู้สึกยังไงบ้าง
ครับผม รู้สึกดีมากๆนะครับแบบได้ทำในสิ่งตัวเองศรัทธาแบบอยากมาทำมานานมากๆแล้วนะครับแบบวันนี้ได้ทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะปังแล้วเหรอเนี่ย
เออ
<laughs> เออ
ของเล้งนี่ตะกี้ลงคือร้อยแปด
อ่าหน้าทองร้อยแปดแผ่น
ครับ
ครับร้อยแปดนี่มันยังไงบ้างอาจารย์
ก็เกี่ยวกับนี่แหละเขาเรียกครอบจักรวาลเนาะเกี่ยวกับ
อื ม
อืม
การแสดงด้วยแล้วก็เมตตามหานิยมเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ย
ครับ
ครับผมส่วนของพี่ชายแฮกนะครับก็ลง เก้าจุดเก้าแผ่น
เก้าจุด
ครับ
เสริมสิริมงคลเสริมดวง
มันมีที่มือ
อ่าแล้วก็เกี่ยวกับการเงินการทองอะไรอย่างเงี้ยแหละอ่า
ครับ แล้วก็ที่หน้าผากที่ปากที่ลิ้นนะครับก็อย่างที่เห็นกันอันนี้ดีกว่านะครับคุณผู้ชม
ใช่
ครับ
ใครหลายๆคนที่เห็นเราสองคนนะครับได้มาลงหน้าหน้าทองกับอาจารย์สุบินแล้วนะครับสนใจอยากจะมานะครับก็สามารถติดต่อสอบถามหรือเข้าไปดูได้ที่เพจนะครับของคุ้มหน้าหน้าทองหรือสามารถเดินทางมาที่นี่เลยนะครับมูลนิธิสุบินนิมิตนะครับเราจะขึ้นไว้ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับลองสามารถติดต่อสอบถามแล้วก็เข้ามา
ครับผม
ลองดูครับของแบบนี้นะครับถ้าคุณไม่มามูด้วยตัวคุณเองคุณจะไม่รู้ว่าการมูเตลูไปถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ถูกอาจารย์แล้วก็เขาเรียกว่าตรงกับจิตของเราชีวิตของคุณจะปังแค่ไหนคุณต้องพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองนะครับวันนี้นะครับผมชายแฮกครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมเล้งครับ
ต้องกราบขอบคุณอาจารย์สุบินมากๆ
ขอบคุณนะครับขอบคุณคร
ครับผม
นะครับ
ับ
ก่อนจากกันวันนี้อยากให้อาจารย์สุบิน พูดถึงในปีสองห้าหกหกอวยพรลูกศิษย์ลูกหาที่กำลังชมอยู่ด้วยครับ
ใช่ครับ
อ่าก็ในปี นี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ ก็สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้หมดไปในปีนี้ ปีเก่านี้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีหน้านี้ที่จะมาถึงนี้ ก็ขอให้ทุกๆท่าน ก็ขออ้างเอาคุณครูบาอาจารย์ และคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงปกปักรักษาคุ้มครองให้ทุกท่าน ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนา ให้เฮงๆปังๆกันทุกท่าน
ครับ
ธุ สาธุครับผมวันนี้นะครับทางรายการสายเลิฟสายมูของเรานะครับก็หมดเวลาลงแล้ววันนี้ต้องขอกราบลาไปพร้อมกับท่านอาจารย์สุบินเลยนะครับสวัสดีคร
ครับผม สวัสดีคร
ครับ สวัสดีคั
บ
ับ
รับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ผม
ับ
คุ้มนะหน้าทองลูกศิษย์พังพ้องยกย่องศรัทธา ลงนาเสน่ห์เมตตา มานี้มามา ไหลหลง ด้วยบารมีพ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดองค์ คุ้มครองเกื้อกูลหนุนส่งใครเห็นงวยงง คะนึงหา ลูกศิษย์เทศไทย ต่างก็ลังไหลกันเข้ามาชม ก้มกราบขอพรพระพรหม ให้สุขให้สม อุรา อยากเป็นเศรษฐีขอบารมีสี่หูห้าตา มีทุกหมดทุกทวนหน้าโอมสีคเนสายาช่วยดล อาจารย์สุบินนาหน้าทองใช่สองรองใคร เข้มขลังเด่นดังสั่งได้ หนึ่งในใจของศิษย์ทุกคน สักเสกเลขยันขุนแผนกุมารมีไว้ไม่จน คุ้มนะหน้าทองมีมน เกิดสำฤทธิ์ผล แรงบุญหนุน นำลงหน้าหน้าทองมาเถิดพี่น้องสุวรรณพองใส ยักษ์ครุฑคนทันคลางใคร นาคอวยพรให้ทุก ยาม เสน่ห์เมตตามหานิยมชื่นชมสมนาม คุ้มนะหน้าทองชุ่มช่ำบารมีธรรม อาจารย์สุบิน อาจารย์สุบินนาหน้าทองใช่สองร้องใคร เข้มขลังเด่นดังสั่งได้ หนึ่งในใจของศิษย์ทุกคน สักเสกเลขยันขุนแผนกุมารมีไว้ไม่จน คุ้มนะหน้าทองมีมน เกิดสำฤทธิ์ผล แรงบุญหนุน นำลงหน้าหน้าทองมาเถิดพี่น้องสุวรรณพองใส ยักษ์ครุฑคนทันคลางใคร นาคอวยพรให้ทุก ยาม เสน่ห์เมตตามหานิยมชื่นชมสมนาม คุ้มนะหน้าทองชุ่มช่ำบารมีธรรม อาจารย์สุบิน
คุ้มหน้าหน้าทองลูกศิษย์ทั้งพ้องยกย่องศรัทธา ลงนาเสน่ห์เมตตามานี้มามา ไหลลง ด้วยบารมี พ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดองค์คุ้มครองเกื้อกูลหนุนส่งใครเห็นงวยงง คะนึงหา ลูกศิษย์เทพไทยต่างก็หลั่งไหลกันเข้ามาชมก้มกราบขอพรพระพรหมให้สุขให้สม อุรา อยากเป็นเศรษฐีขอบารมีสี่หูห้าตา มีทุกหมดทุกทั่วหน้าอองสีคะเนสายช่วยดล อาจารย์สุบินณหน้าทองใจสองร้องไกร เข้มขลังเด่นดังสั่งได้ หนึ่งในใจ ของศิษย์ทุกคน สักเสกแลกยันคุณแผนกุมารมีไว้ไม่ จนคุ้มหน้าหน้าทองมีมนเกิดสำฤทธิ์ผลแรงบุญหนุน นำลงหน้าหน้าทองมาเถิดพี่น้องสุวรรณผ่องใส อยากครุฑคนทันคลั่งไคล้ นาคอวยพรให้ ทุกยาม เสน่ห์เมตตา มหานิยมชื่นชมสมนามคุ้มหน้าหน้าทองชุ่มช่ำบารมีธรรมอาจารย์สุบิน อาจารย์สุบินณหน้าทองชัยสองร้องไกรเข้มขลังเด่นดังสั่งได้ หนึ่งในใจ ของศิษย์ทุ กคน สักเสกแลกยันคุณแผนกุมารมีไหวไม่จนคุ้มหน้าหน้าทองมีมนต์เกิดสำฤทธิ์ผลแรงมนต์ นำลงหน้าหน้าทองมาเถิดพี่น้องสุวรรณผ่องใส อยากรู้คนทานคลั่งไคล้ นาคอวยพรให้ ทุกยาม เสน่ห์เมตตา มหานิยมชื่นชมสมนามคุ้มหน้าหน้าทองชุ่มช่ำบารมีธรรม อาจารย์สุบิน